สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนครับ พ่อกับบ่าวเปียกกับน้องฟุกคือเก่าครับพี่น้องครับ
ครับมื้อนี้
<laughs> ครับพี่น้องมื้อนี้เฮาก็ได้เป็นนั่น พะโล้ขาหมูครับพี่น้อง ช่วงตุ้ยมันบ่นี่เหรอ เห็นบ่
ช่วง
โอ้
ช่วงตุ้ย
แม่นช่วงตุ้ยมันเนาะ ใหญ่ครับพี่น้องอันใหญ่ <laughs>
โอ้
เป็นแต่แซ่บขนาดครับพี่น้อง
มาลองซิมเบิ่งครับ
อืม
โอ้
มา
ย
กับข้าวเหนียวครับมื้อนี้เอาแต่เช้าครับ พี่น้อง
เอา เอาครับโอ้ซิมน้ำเหมือนกัน
เอา ซ้อม <laughs>
โอ้น้ำก็นัวดีไป โอ้
อันนี้มันเป็น
<laughs> ยังอายฮ้อนอยู่ครับ
พุ่น ยังห่อนอยู่เนาะ เห็ดมาใหม่ๆเลย
จากก่อนครับ ขออนุญาตเรียกชิ้นส่วนครับ
เปื่อยน่ะ เปื่อยอยู่เนาะ
เสียบด้วยป่ะนี่
โอ้ขออนุญาตใส่มือครับพี่น้อง
ต้องได้ลุยมือเลยเนี่ย โอ้
ฮะ เอา
ขออนุญาตลุยด้วยครับ อืม ครับมี จิ้มครับของเพิ่น อืม
<laughs> อืม น้ำจิ้มมาใหม่
นัวดีไหมเนาะ นัวดี
มันเป็นกับข้าวเจ้าเนาะ
อืม
กับหุงข้าว
กำหุงเขานี่แซ่บพอดีเลยครับ โอ้ โอ้ยคือออกยากเลยนะบัดนี้ เขาห้องทองกันครับ โอ้เนื้อเลยมันเนี่ย โอ้ โอ้หวานมือเลย เข้ากันบ่ได้กับถั่วพูเลย
บ่คู่อ่ะ มาเด้อพี่น้อง
ครับ
แซ่บๆกันน้ำบ่าวเปี๊ยกครับพี่น้อง <laughs> เศร้าเลยครับ
โอ้ส่วนใดเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ จุใจแล่นบ่ วันนี้แหละครับ คงสิเลยเนาะ โอ้มีข้าวเจ้าจักถ้วยน้อยเด้เนาะ ข้าวเหนียวก็ได้ครับมื้อนี้ ครับ
แดดดีขนาดพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เป็นอากาศสีเย็นๆแล้วพี่น้องอากาศครับ บ้านผม มันจะหนาวละ
โอ้
บู๊พี่น้องเบิ่งนะครับเอ้ย
ฮ้อนเลยบัดนี้ เอิ้นอิหยังนี่ เป็นบั้งเป็นลอนแท้
อืมเนื้อขาว
ขออนุญาตยกนะครับ ไหนเนี่ย
เนาะ ช่วงน้ำมันมา อืม เจ็ดบลงอ่ะ
ครับโอ้ โอ้ลุยเลยบัดนี้
เหลือแต่กระดูกมันละบาดนี่มา ในส่วนนี้ละ
หนัง
หนังมัน
หนังครับ เอาหนึ่งบังดู แม่นเอียงวะเนี่ย ว้าย โอ้ตรงแก อ้าว
มัน <laughs> พวกอะไร
แซงหน่อยดู โอ้ ดีขึ้นนั่นเลยเนี่ย โอ้ เปื่อนเบิดมือ <laughs> ขออนุญาตด้วยครับขออภัยครับ ตอนนี้มึงโดนนู้
โอ้เอาเลยอิ่มละ <laughs> โอ้ โอ้สดน้ำจิ้มเลยว่ะ
โอ้อิ่ม
<laughs> อิ่มแล้วพูดนะโอ้ตอนบางไงพูดนะนะ เป็นนั่นขาบางไงพูดนะพี่น้องครับ ว่าที่
มันมีข้าวเจ้าเนี่ยพอดีครับ
แม่น
พริกกระเทียมเนาะ
ว่าจะกินบ่เบิดเนาะกินก็ยังเบิดอยู่ เหลือแต่กระดูกพี่น้องครับ
อันนี้ก็หลงครับ <laughs>
เอาไว้ส่ำนี้เนาะคลิปนี้ครับพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามชมคลิปของบ่าวเปียกกับน้องฟุกครับพี่น้อง ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจคือเก่าล่ะพี่น้องขอขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง ผมกับน้องฟุกอะขอตัวลาไปก่อนมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ